คือไอ้เรื่องวีนทีมงานเนี่ยคือก็อยากให้เข้าใจด้วยว่า คือตัวพี่เองก็เหนื่อยเนาะคือมันเหมือนเราทำงานอยู่คนเดียว คือเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีทีมงานเนี่ยก็คือต้องช่วยกัน support แต่ก็เป็นธรรมดาแหละครับว่ามันเป็นรายการสด มันไม่สามารถที่จะระหว่างถ่ายรายการอ่ะ cut cut แล้วไปนั่งพูดกันก่อนว่าต้องอย่างนี้งี้ แล้วกลับมานั่งถ่ายกันใหม่ได้มันไม่มีทางเป็นแบบนั้นถูกไหมฮะ คือถ้าพูดไปมันคือจะไปว่าทีมงานตัวเองแต่ไม่เป็นไรหรอกคือเจอหน้าก็ด่ามันต่อหน้าอยู่แล้ว <laughs> พี่ก็ไม่มายนะถ้าเกิดใครจะว่าพี่โอ้พี่วีนไวทองหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือมันด้วยบริบทการทำงานของพี่มันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้ พี่เชื่อว่าคุณพุทธพี่วันเป็นยิ่งกว่าพี่อีกนะ
อันนี้โดนแล้วนะอันนี้โดนแล้วนะอันนี้โดนแล้วนะ
จริง
อย่างตอน
พุทธนี่ตบโต๊ะตบโต๊ะตบโต๊ะอย่างเงี้ยเป็นมากกว่าพี่อีกนะ
อย่างใน part หน้าจออย่างเงี้ยครับอันนั้น soft แล้วใช่ไหมหลังข้างหลังกว่านี้ไหม
หลังๆไม่ค่อยขนาดนั้นหรอกแต่หน้าจอบางทีมันแบบ action มากไปหน่อยบางทีมันโมโหอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มเคยแซวว่าสรุปว่านี่เป็นทีมงานเดียวกับของคุณพุทธะหรือเปล่า
ก็อยากได้สองทีมมารวมกันเหลือเกินตอนเนี้ย
เกิดอะไรขึ้น
เออ